สวัสดีครับ พบกับช่อง ToToZa Channel ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ เก้าสิบเก้า Remap Performance ครับ Dyno Test นะ ก็ อยู่ที่สมุทรปราการนะครับ อยู่แถวๆอะไรนะ เดี๋ยวบอกอีกทีนึง ก็คือที่นี่ก็เป็นที่ใหม่นะครับ ปกติผมจะอยู่ เอ้ยไม่ใช่สิ ผมจะไป remap ที่แถวปากน้ำ อันนี้ก็ย้ายมาใหม่นะครับ ก็ย้าย ที่อยู่มาใหม่ เดี๋ยวผมจะบอกที่อยู่อีกที ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ remap ตั้งแต่ ร้อยซีซี จนถึงตัวพัน จนถึงฮาร์เลย์เลยนะครับ ก็ remap ที่นี่คือละเอียดมากนะครับ ไม่ใช่แบบ ทำส่ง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 นะครับ แล้วก็ที่ผมได้สัมผัสได dyno ที่อื่นมานะครับ ต้องบอกว่า จูน dyno ไหมผมเนี่ย จูนกราฟไหมผมเนี่ย กราฟกราฟรอบที่ใช้งานในช่วงเริ่มต้น นะครับ ก็คือน้ำมันบางมากนะครับ จะไปจูนเฉพาะช่วงท้ายเพิ่มน้ำมันให้ผมอย่างเดียว ก็คือแบบกราฟไม่เนียนไม่ smooth ทั้งกราฟ นะครับ ก็สุดท้ายก็ต้องมาจบคนนี้นะครับ นะครับ ก็ tuner คนนี้คือผม ก็ได้เอาบิ๊กไบค์มาทำนะครับ เคยเอาบิ๊กไบค์มาทำนะครับ ก็จูนที่นี่แล้วก็ ก็ได้รู้จักกันนะครับ ก็ เพราะว่า ที่มาอีกรอบนึงเพราะว่าเขามีความละเอียดนะครับ ความตั้งใจจริงๆ แล้วก็คือเก่งจริงๆด้วยแหละ ผมบอกได้เลยว่าม้าที่ไหนไม่ขึ้นที่นี่ขึ้นนะครับ ก็ในภาพก็เป็น เอ็น แม็กซ์ นะครับ ใส่เทอร์โบเครื่อง อาร์ สาม นะครับ ก็มาทำการจูนนะครับ ก็ไปดูกัน ครับ ก็เป็น run แรกครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแรงม้านะครับ ในลูก ห้าสิบ มิลก่อนจูนนะครับ กี่แรงม้านะครับ ก็รถคันนี้มีการจูนมาแล้วตอนลูกเดิมนะ แต่ทำลูกก็ต้องมาเก็บใหม่อีกรอบหนึ่ง จากนะครับ ก่อนจูนนะครับ ก็ สิบสองจุดห้า แรงม้านะครับ ก็ ค่า เอ เอฟ เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูทีคือค่า เอ เอฟ เนี่ย ในช่วงทุกย่านรอบเลยก็คือมัน ค่า เอ เอฟ ไม่สวยนะครับ มั่วไปหมดเลยนะครับ คือ ไม่เฟี้ยวนะครับ แล้วก็ต้องมาจบให้ ที่เก้าเก้า Remap นะครับ ให้ tuner จูนใหม่ก็คือทุกย่านเนี่ยคือค่า เอ เอฟ ตรงไปตามนั้นเลยนะครับ ตามค่า เอ เอฟ ที่เหมาะสมกับเครื่องยนต์เลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ แล้วก็หลังจูนนะครับ เราได้มาหนึ่งตัว นะครับ ม้าเป็น สิบสามจุดห้ ห้า แล้วก็ได้ torque ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ประมาณ อ่าจุดห้านะครับ ก็คือสำหรับมอไซค์เนี่ยม้าหนึ่งตัวกับ torque ขึ้นเนี่ยก็คือนิดๆหน่อยๆคือมันเยอะมากนะสำหรับมอเตอร์ไซค์รถเล็กนะ เพราะว่า หนึ่งสูบนะครับ ซีซีน้อยคือหนึ่งตัวนี่คือถือว่าเยอะนะ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ อันนี้คือถ้าเป็นรถเดิมๆเลย standard จะอยู่ที่แปดม้าแปดนิดนิดแปดต้นๆแรงม้านะ พอเราทำลูกห้าสิบมิลเราก็จะขึ้นมาเป็น สิบสามจุดห้า นะครับ dyno แต่ละที่มันก็วัดแรงม้าไม่เท่ากันอีกนะ แต่ที่นี่ dyno ได้มาตรฐานครับ ก็ dyno เป็นป้ายแดงเลยนะ ก็เพิ่งไม่กี่เดือนนะครับ ก็ค่อนข้างได้มาตรฐานคือจูนตั้งแต่ร้อยซีซีกี่ซีซีก็ได้ก็ยันตัวพันนะครับ สองสามพันฮาร์เลย์ก็จูนได้นะ ที่นี่ก็ค่อนข้างได้มาตรฐานนะครับ ก็ ไม่ได้จูนแบบ <coughs> สองสาม run เสร็จนะครับ ก็เขาก็จะ จูนนะครับ เอาให้ได้ดีที่สุด เค้นออกมาก็คือ ทำออกมาให้มันได้ดีที่สุดนะครับ จะไม่แบบว่า จูนส่งๆนะครับ แล้วก็เก็บตังค์นะครับ ต้องบอกแบบนี้เลย อย่าไปฟังเสียงเขากัน
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ผมได้ทำเป็นลูก ห้าสิบ มิลนะครับ ทีนี้ก็มาทำการครับเก็บนะครับ จูนเก็บใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ อ่าเราไม่ว่าเราจะทำอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็คือกับรถเนี่ยเราก็ต้องมาทำการ remap เก็บนะครับ คนนี้ก็จะเป็นคุณจูนนะครับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับผม
ผมบุ้งเก้าเก้า Remap ครับผม
มีชื่อในวงการไหมครับ
ก็บุ้งนี่แหละครับ
อ๋ออาจารย์ใช่ไหมเป็นอาจารย์แล้วตอนนี้เก่งแล้ว
<laughs>
ครับคือ อ่า เริ่มไงดีนะ ก็คือรถคันนี้ รถคันนี้ อ่าคุยถึงการ remap ก่อนแล้วกันการ remap เนี่ยคืออะไร
อ่าการ remap ก็คือการจูนกล่องเดิมอะนะครับมันก็คล้ายๆคล้ายๆกับกล่องแต่งทั่วไปแต่ว่าอ่า limit มันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นการ remap เนี่ยจะต้องอาศัยแบบว่าทักษะนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องปิด limit พวกเนี้ยครับ ครับผมประมาณนั้น
ปิด limit ก็คือกล่องเดิมคือเขาจะห้ามนู่นห้ามนี่
ใช่ครับ เช่นพวกค่าบาลอค่าอ่ายูโรต่างๆอะไรเงี้ยเขาจะบังคับมาเลยว่าอ่าช่วงกอคันเร่งเนี่ย
อืม
เอ เอฟ ต้องบางเลยนะเพื่อประหยัดอะไรประมาณเนี้ยครับไอเสียให้น้อยที่สุดแต่ทีเนี้ยพอกล่องเขาสูบเซตมาเงี้ยมันกลายเป็นว่ารถที่ทำลูกขึ้นมาเพื่อมาสามมิลสี่มิลอะไรเงี้ยครับมันจะเจอปัญหาเวลาถ้าเราไม่ปิดค่าพวกเนี้ยครับ
อ่า อืม
มันมันมัน
ผลเสีย
มันจะใช่ก็คือน้ำมันมันจะบางครับมันก็จะพังนั่นเองครับ
อ่าอืม
ประมาณ
ก็คือเรามา remap เพื่อให้มันได้ค่า
ค่าที่สมบูรณ์ที่สุด
ตามที่ ค่าค่าที่เราอ่าค่าที่เรียกว่าไงค่าที่สมบูรณ์กับเครื่อง step นี้ค่าน้ำมัน step นี้อะไรอย่างนี้แล้วสำหรับเวฟตัวเนี้ยมันมันถ้าเทียบกับเวฟตัวเก่ามันเหมือนกันไหมเวฟเครื่องบล็อกใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด กับเครื่องบล็อกเก่าหมายถึงการจูนนะ การจูนเหมือนกันไหมหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงความยากง่ายมีไหม
ก็ จริงๆรถรุ่นใหม่เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะยากกว่ารถรุ่นเก่าอยู่แล้วเพราะว่ามันมีพวกค่าแบบอะไรต่างๆเข้ามาเลยครับพวกค่าบาลอที่มากขึ้น
อืม อืม
ยูโรสี่จากยูโรสี่เป็นอ่ายูโรห้าอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีพวกค่า เอ เอฟ ที่ถูกกำหนดว่าต้องบางอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องไปหา
อืม
หาพวกโค้ดปลดอะไรพวกเนี้ยครับออกมาให้ได้แต่ว่าในพูดถึงคือเราปลดเนี่ยปลดหมายถึงว่าปลดไม่ให้มันบางเฉยๆนะครับไม่ใช่ไปปลดให้มันไม่
อืม
trim นะถ้าปลดปลดไม่ให้มัน trim นี่ถ้าเจอฝนเจออะไรเนี่ยเรียบร้อยครับสะดุดเละเทะหมดเลยครับ
อืมผมถามอีกอย่างหนึ่งคือในกรณีรถอ่าน้องๆในช่องผมบางคนเนี่ยเขาเปลี่ยนแค่หัวฉีดมีท่อมีแคมอะไรคือเปลี่ยนหัวฉีดแต่ไม่ได้ remap ก็คือเป็นกล่องหลักเดิมทีเนี้ย กล่องมันจะ trim น้อยกว่าเดิมไหมหรือว่ามันมีการ trim หนาหรือ trim บางหรือว่าจะ trim เท่าเดิมพอระบบมันจับได้อะไรอย่างเงี้ยความหมาย
ปกติก็เวลารถที่ทำมาเยอะอะครับเช่นเปลี่ยนหัวฉีดหรือเปลี่ยนลิ้นเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มาอะไรเงี้ยฮะมันจะเข้าโหมดศูนย์ครับปกติเนี่ยโหมดศูนย์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนพวกแบบ safe mode อะไรเงี้ยครับโหมดหนึ่งก็จะหนามากเลยแล้วก็มีโหมดสองโหมดสามโหมดสี่มันค่อยๆบางไปเรื่อยๆรถรถเนี่ยอย่างอย่างเวฟเนี่ยเวฟร้อยสิบคันเนี่ยนะครับก็จริงๆก็ทุกคันแหละครับควรที่จะอยู่โหมดหนึ่งแต่ว่าโหมดพวกนี้มันจะเด้งไปเรื่อยแหละครับเวลาโหมดเด้งปุ๊บมันทำให้รถวิ่งเพี้ยน อะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา remap ปุ๊บเนี่ย นอกจากเราจะจูนไฟน้ำมันปลดรอบแล้วเนี่ยนะครับเราต้องล็อกค่าให้มันอยู่ที่โหมดหนึ่งด้วยนะครับถ้าทำไม่ได้ก็ ก็ remap ไปก็ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีอะไรครับผม
อืมมาที่นี่ครับใครทำไปได้มาที่นี่
<laughs>
อ่าก็เก้าเก้า remap แล้วก็ อ่าฝากอะไรกับน้องๆที่ เริ่มแต่งรถเริ่มอยากจะเริ่มแต่งคือต้องเริ่มจากอะไรแล้วอะไรที่หลังอ่าการ remap เนี่ยคือต้องมาอันแรกหรือมาที่หลังอ่า
ก็ถ้าถ้าน้องๆนะครับสมมุติว่ารถเดิมเลยเนี่ยแบบรถเดิมเลยไม่ยุ่งเครื่องนะก็แนะนำนะครับให้ไล่พวกระบบอากาศลิ้นนู่นนี่นั่นมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมา remap เป็นหลังสุด
อืมอืม
นะครับผมไม่ใช่ว่าไป remap เสร็จปุ๊บไปใส่ของแล้วบอกว่า remap มาแล้วโอ้วิ่งไม่แรงเลย
ไม่แรง อืม
ไม่ใช่นะครับอย่างนั้นเพราะว่าคือการ remap มันมันเหมือนกับว่าเป็นการอ่าผสมรถให้มัน ให้มันดีที่สุดนะครับทำให้มันสมบูรณ์ที่สุด
อืม
อะไรประมาณนี้
ครับก็น้องๆก็ฟังไว้ก็คือ
นะครับ
remap เนี่ยคือเหมือนจะเป็นแบบด่านสุดท้ายเลยที่จะมาเก็บรถคือพร้อมจะซัดพร้อมจะแข่งรถดีไม่ดีเนี่ยก็อยู่ที่การ remap แล้ว การขึ้น dyno เนี่ย กับจูนถนนก็ต่างกันอยู่แล้วเนาะผมว่าการขึ้น
ใช่ครับ
dyno เนี่ยมันก็ได้ทั้งความปลอดภัยแล้วก็อ้างอิงจากกราฟนะครับแล้วก็
ความละเอียด
ใช่ความละเอียดทุกๆย่านอันนี้อยากจะบอกว่านี่จูนให้ผมนี่แบบ
ครับผม
เอ เอฟ เนี่ยผมบอกเลยก่อนหน้านี้ผมไปทำมานะคือแบบ ทุกรอบเนี่ยคือค่า ไอ เอฟ เนี่ยเพี้ยนไปหมดเลย สวิงปึ๊กปักปึ๊กปักอันนี้เนียน เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะครับ คือต้องบอกว่าที่เนี่ยคือทำรถไม่ใช่ สองสาม run นะ เนี่ย ยี่สิบสามสิบ run นะครับ นู่นบนจอเลยก็คือทำจนกว่า มันไม่ขึ้นแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้เอาตังค์อย่างเดียวที่นี่ก็คือต้องต้องออกไปให้ดีที่สุดและทำให้เต็มที่ที่สุด นะครับ ก็ยังไงก็ฝาก เก้าสิบเก้า Remap อยู่ที่ไหนนะครับ
อ่าซอยศรีด่านสามทับสามครับผมอยู่แถวแถวอ่าวัดด่านสำโรงครับอ่าถนนศรีนครินทร์ครับผม
อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับหน้าเพจแล้วก็หน้า Facebook ไว้ให้เลยนะครับ ถ้าใครสงสัยหรือว่าต้องการถามอะไรก็ลองทักถามพี่เข้าไปหรือใครอยู่ใกล้เคียงนะครับ ต้องการสนใจ remap ก็ เข้าไปสอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็ใครสงสัยเรื่องรถผม e-wave แดงนะครับ ก็ใครสงสัยอยากจะทำอะไร หรือว่ามีอะไรก็ ทักเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมตอบอยู่แล้วล่ะตอบทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้เราจบกันที่แรงม้าเดิมเท่าไหร่นะตอนที่มา
ตอนที่มาก็ สิบสองจุดห้า ครับ ปั่นไปสอง run ที่อุณหภูมิประมาณ แปดสิบห้า ถึง เก้าสิบ นะครับ ก็ทับกันเลยทั้งสอง run นะครับ ผมก็เลยเอา run สองขึ้น
อ
run เดียว
ืม
ครับ แล้วก็จูนเกียร์ไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ run นะครับ ประมาณประมาณ เก้าไฟล์ ประมาณ เก้า ไฟล์นะครับ
เก้าไฟล์นะครับ
เก้า ไฟล์ก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับ
อืม
ไอ run ที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยที่เห็นเปิดอันเดียวนี่คือทับกันสอง run นะครับ
อืมทับกันสองรันนะครับ
<laughs> ครับผมใช่ครับ
สิบสองจบที่สิบสามจุดห้านะครับ
torque ก็จาก สิบจุดห้า เป็น สิบเอ็ดจุดศูนย์ ครับผม
อ๋อ
ก็ได้มาอีก ศูนย์จุดห้า ครับ
แต่กราฟถ้ามาจากกราฟเนี่ย ช่างว่าเป็นไงบ้าง tuner
ก็สำหรับกราฟแบบนี้ผมว่าขี่สนุกเลยครับ เป็นรถที่มีทั้งต้นกลางปลายเลยครับ
อืม
ครับผม
กราฟสวยคือแบบมันทะยานขึ้นแบบ smooth เนาะ
ใช่ใช่ครับทะยานขึ้นคล้ายๆรถพวก ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลย
อืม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 
ครับผมคือแบบ ออกมาแบบแนวโรงงานเลยครับ
แนวโรงงานเลยแบบ smooth เลยนะ
<laughs> ใช่ครับ smooth เลยครับ
โอเค ก็ยังไงก็ฝาก เก้าสิบเก้า Remap ด้วยครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับก็อันนี้นะครับที่ติดไว้นะครับก็ให้ดูนะครับเป็นตัววัดค่า ไอ เอฟ ส่วนผสมนะครับ ว่าค่าน้ำมันเนี่ยที่เราเซตไว้นะครับผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ อ่าสิบสองปลายสิบสามต้นประมาณนี้นะครับก็ใช้น้ำมันเป็น อี ยี่สิบ นะครับถ้าดูจากอ่าตุ่มไฟนะครับก็คือมันจะติดเท่ากันตลอดก็คือ tuner ได้มีการปรับทุกย่านรอบนะครับ ให้มันเป็นค่า นะครับตามที่เราตั้งไว้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมต้องบอกเลยว่าผมไปจูนมานะครับ มันสวิงนะครับในรอบใช้งานผมเนี่ยเป็นน้ำมันบางแต่ต้องกดคันเร่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเป็นค่าที่ ตั้งไว้นะครับ ก็คือซึ่งมันทำให้รอบที่เราจะใช้งานเนี่ยเราไม่ได้บิดร้อยตลอดนะครับมันจะเกิดน้ำมันบางนะครับเราก็ทำให้เครื่องร้อนเกิดความเสียหายกับเครื่องยนต์นะครับถ้าสังเกตเนี่ยตุ่มไฟผมเนี่ยตอนเนี้ย คือจะบิดเกียร์ไหนรอบเท่าไหร่ไฟติดเท่าเดิมตลอดนะครับโอเคครับ